สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวหน่อย เอฟ ซี หล่าอุ๋งอิ๋ง พี่น้อง ผมมีข่าวแบบ บ่น่าเชื่อว่าสิเกิดขึ้นกับอีหล่าว่าบ่น่าเชื่อว่าสิเกิดขึ้นกับ เอ่อ พ่อกับแม่คู่นี้เนาะไอหรือว่าผมจะเอิ้นจังไดเอาเอิ้นป้ากับลุงคนนี้แล้วกันครับพี่น้องที่เกิดขึ้นกับไอ้เพิ่นเนี่ยเนาะว่าคือมันบ่น่าเชื่อว่ามันสิเกิดขึ้นกับเขาขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ คือความหมายก็คือว่า เล่าน่ะ บ่สบายเป็นโรคมะเร็ง สิเนาะเล่าน่ะเป็นโรคมะเร็งก็คือบอกง่ายๆก็คือไก่ไก่ ไก่สิ บ่รอดแล้วว่าง่ายๆพี่น้องถอดสายออกหมดแล้ว แต่บ่น่าเชื่อครับพี่น้อง ระหว่างที่ถอดสายออกหมดน่ะเหลือสายเดียวนั่นน่ะที่ตรงคอ แต่กลายเป็นว่า อยู่ดีๆฝันว่าอีหลามาเอิ้นกลับบ้าน น่าเชื่อบ่ครับพี่น้อง ฝันว่าอีเอออีหลามาเอิ้นกลับบ้าน เล่าก็ได้ได้ได้กลับไปกับอีหลา จนซุมื้อเนี่ยเล่าได้หายจากโรคมะเร็งหายจากโรคที่ว่าเกิดขึ้นในโตเล่า แล้วก็เล่าก็สุขภาพแข็งแรง หน้าตาสดชื่นสดใสซุมื้อนี้ บ่น่าเชื่อว่าสิเกิดขึ้นกับ เอฟ ซี หลายๆคนที่เกิดขึ้นกับเกี่ยวกับอีหลาที่ฝันเห็นอีหลา ที่ติดตามอีหลามาจังซี่เนาะแต่ละมื้อเนี่ยไผๆก็อยากมาเห็นอีหลาจังซี่เนาะครับพี่น้องเนาะ บ่น่าเชื่อว่าสิเกิดขึ้นหลายเรื่องหลายเล่าวครับพี่น้องเอาง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมสิให้ไปเบิ่งหน่อยนึงครับพี่น้องว่าเป็นจังได ชอบบ่ที่ ภาพภาพนี้ครับพี่น้อง ไปไปเบิ่งครับพี่น้อง
เด้อ
ภูผาม่าน
ครับครับ
เออ เป็นไงสุขภาพดีขึ้น
ดีแล้วหมอเขาบอกว่าหายแล้ว
เอา ตายขึ้นพี่ไง
บ่ตายย้อนอุ้งอิงเด้นี่
ฝันเห็นว่าอุ้งหญิงเอื้อนเมียบ้านพะนะ
ว่าไป
ทางนี้เมียนเฮียนถ่าแล้วพะนะคลิปก้อนนั่น
เล่าอันนั้นทิมมาละเล่าอัน
ฮะ
ไล่สายอันนั้นออกหมดแหละ
เออ
แต่มันเล่าเล่าตัวนี้ตาย เมื่อฟื้นเขาจ่อคอดิ
อุ้งหญิงว่าเมียบ้านได้ไหมพะนะ
ว่าอุ้งอิงเลิกแล้ว
ตื่นขึ้นมา เออ
เมียบ้านซะ
เมียบ้านซาพะนะเลยเมียบ้าน
ไปเบิ่งหมอลำพะนะในฝัน อ่า
คันซั่นมันไปเลยแล้วตายไปโลเด
โอ้ย
ตรวจบางอันไม่ได้เข้ายา
เลิกได้ฝันเพิ่นเบิ่งหมอลำเลิกแสดง
เลิก ในฝังในฝัน
นอนอยู่โรงพยาบาล
นอนอยู่โรงพยาบาล
เออเมียบ้านพะนะ
อยู่ห้องวิกฤตพวก อยู่โรงพยาบาล
อืม วิกฤตเลยยังแต่ดับจิตทันได้ว่าบัดนี้เพราะว่าถอดหมดแล้วสายพะนะหมอถอดหมดแล้ว
แม่น
กลับมาสอใสคือเก่าเนี่ยพ่อ
เสาแล้วสวงเสา
หายแล้วแล้ว
หมอบอกว่าหายแล้ว
หน้าแดงองค์ตรงแล้วนี่หน้าแดงองค์
มะเร็งก็หายแล้วแต่เขาไปตรวจ
อ๋อ
ส่องกล้องทุก
ตรวจแล้วจักเที่ยละสี่ห้าเที่ยแล้ว
ส่องกล้องทุกสามเดือน
เอ้
ส่องกล้องทุกสามเดือนสามเดือน
มาเมื่อนั้นขับรถมาเองดิ
รถคันนั้นเขามาซื้อเอาแล้ว
เออ
ก็นะแม่
ภูผาม่านเราบูป่าบูเมียงไปหาเขา
โอ้ที่ว่า
แกเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งนั่นอ๋อ
เป็นมะเร็ง ลูกสาวเอิ้นเมียบ้านนั่นแหละ
อ๋อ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 
อีหลาน เอิ้นแม่บ้านล้ำเลิกแล้วเรา สวนเมียบ้านบอกเมียบ้านเลยเมียเลยคืนมายังว่านอแล้วตายไปแล้วเด้เดี๋ยวนี้
อืม คืนมา อุ้งอิงเนี่ยบ่
แม่น
แมน
อยู่ห้องวิกฤตปุ่นเนาะ
เมียขึ้นก็เล่าสาย
พี่น้อง ได้เบิ่งแล้วคิดจังไดแน่ครับพี่น้อง คิดจังไดแน่เกี่ยวกับอีหล่าพี่น้อง เชื่อบ่ เหตุการณ์แบบนี้น่ะมันบ่แม่นเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับพี่น้อง ก็คือติงแต่ ผ่านมายังเรื่องยังก็ตามบ่มีไผสิว่ามาฝันเห็นคนคนที่ยังมีชีวิตมาซอย มาซอยล่ะก็ได้มีมื้อนี้ซุมื้อ เล่าสองคนนี่ซุมื้อนี่ตากับยายคนนี้ ตากับยายคนนี้เนี่ย ตามไปกับอีหล่าตลอด ที่ไปได้ที่อยู่ไกล สิตามไปหลายงานนะครับพี่น้องเพราะหยัง เพราะ ในความคิดของเล่าก็คือว่าอีหล่า เฮ็ดให้เล่ามีมือนี้ ยังมีชีวิตในมือนี้ก็เพราะอีหล่า นี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าอีหล่าเนี่ยมาเอิ้นเอาไปกลับบ้าน ถึงได้มีมือนี้ซุมือ นี่แหละครับพี่น้อง การว่าใต้กับยายคนนี้ก็หักอีหล่ามาตลอดติดตามอีหล่ามาตลอด แม้แต่กับคนอื่นๆก็ตามครับพี่น้องที่ฝันว่าอีหล่า ฝันเห็นอีหล่าบางคนฝันว่าอีหล่าไปบอกเลขบอกหวยถือบางคนฝันว่าอีหล่าไปซอยจังสันซอยจังสี่หลายๆเรื่อง ที่เกิดขึ้นที่หน้าเวทีหรือว่าหลังเวทีที่มาหา สาวหน่อย ที่ติดมาติดตาม สาวหน่อยมาหาอีหล่าสิพอหยุดสิเป็นคนที่ ลงคลิปอยู่เรื่อยเกี่ยวกับคนที่มาหาแล้วก็พอกันใช่สิ สิมาทายมาหยังอยู่เรื่อย ก็คือบ่น่าเชื่อก็ว่าสู้มือเนี่ยตอนนี้โรคเอเอโรคโรคมะเร็งของตาน่ะก็หายแล้ว ร่างกายก็แข็งแรงแล้ว นี่แหละความเชื่อความแบบ บ่น่าเชื่อว่ามันสิเกิดขึ้นกับคนที่แบบว่า อีหลากับบ่ท่านแบบว่าบ่ท่านว่าว่าเสียชีวิตอีหลายังมีชีวิตแต่กลายเป็นฝันเห็นแล้วว่าอีหลามาซอยจังซี่ มันเกิดหยังขึ้นครับพี่น้อง มันเกิดหยังขึ้นซุมื้อเนี่ยแม้แต่ผมเองก็คือกัน ได้เกิดขึ้นหลายเรื่องที่ว่าได้ติดตามอีหลาได้เบิ่งอีหลาสิผมก็แทนที่ผมสิเป็นแบบว่า ซึมเศร้าช่วงแฟนไปแต่กลายว่าผมก็กลับว่าผมมาเบิ่งอีหลาผมก็มามีความสุขครับพี่น้องมามีความสุขได้ซุมื้อนี่ผมบ่ได้คิดหยังเลยซุมื้อเนี่ยขอให้ได้เบิ่งอีหลา ขอให้ได้ติดตามไปกับอีหลาสิผ่านอีหลามาบ่งไหนผมไปติดตามได้เนี่ย ผมก็ติดตามไป ไผอยากสิให้ผมแบบติดตามไปตลอดก็ซอยติดตามหลายๆนะครับพี่น้องซอยที่ไปติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิงนะครับพี่น้องเพราะช่องนั้นน่ะผมเพิ่งเริ่มต้นใหม่ผมสิได้เฮ็ดคลิปใหม่แล้วก็คือว่า ว่าง่ายๆคลิปช่องนี้มันบ่แน่ใจว่ามันสิหารายได้บ่ได้บ่เพราะผมขอไปสามเทื่อละมันบ่ผ่านครับพี่น้องจังใดก็ให้ไปติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งในเด้อครับพี่น้องตอนนี้มีคนติดตามอยู่ร้อยคนแล้วสันใดก็ซอยไปสนับสนุนแน่ครับผมพี่น้องครับฝรั่ง เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้องซอยไปติดตามในเด้อครับพี่น้องจังใดก็ให้ซอยให้ผมได้มี ขอรายได้ได้ แล้วก็ได้ติดตามอีหล่านั่นล่ะผมสิได้ทายอีหล่าให้เบิ่งไปเรื่อยๆตลอด คันมีรายได้ ก็เว้าไปก็คือมันมีหลายเรื่องอีหลีสิครับเกิดขึ้นกับอีหล่าที่คนมาให้อีหล่าดีอีหล่าที่ให้อีหล่าเงินซุมื้อเนี่ย แม้ที่อีหล่าเฮ็ดหยังก็ตามเฮ็ดกฐินเอ้ยหยังเอ้ยอ่ะคนสิมาหาอีหล่าเอาเงินมาให้อีหล่าหลายคักพี่น้อง มันเป็นความที่เหลือเชื่ออีหลีที่ว่าบ่เคยเห็นมาก่อนครับพี่น้องบ่เคยเห็นมาก่อนว่าสิเกิดขึ้นแบบนี้ กับชีวิตที่แบบว่าบ่น่าเชื่อว่า มันสิเกิดขึ้น มันสิมีแบบว่า หลายๆคนที่มาเอาเงินมาให้อีหล่า มาหาอีหล่าสิ หลายเรื่องหลายเล่าเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เบิ่งดิครับพี่น้องไอ้น้องฟ้าใสจังซี่จากที่ว่าคนเบิ่งบ่หลายเนี่ยพอมามาหาอีหล่า ใกล้ชิดกับอีหล่ามาหาอีหล่าแล้วก็ไปบ้านอีหล่าซุมื้อนี่ฮู้บ่ครับว่าพี่น้องช่อง น้องฟ้าใสนั่นน่ะ คนติดตามหลายขึ้นครับพี่น้องคนเบิ่งหลายขึ้น เบิ่งสิน้องพี่น้องซุมื้อนี่น้องฟ้าใสไล่ขึ้นมานี่คนติดตามก็หลายครับพี่น้องคนเบิ่งก็เป็นพันครับพี่น้องนี่แหละคนเฮาถ้าหาถ้าได้คิดในแง่ดีและว่าง่ายๆคิดแต่ในเรื่องดีๆ รับรองว่าบ่มีว่าสิอดสิอยากอยากครับพี่น้องคน เอฟ ซี เนี่ยก็สิไปติดตามตลอดเบิ่งหลายคนแล้วก็ได้แล้วก็อีกคนนึงก็ก็เอมมี่หรือจังใดนะครับที่อยู่ในช่อง ไอ้อยู่ในสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับพี่น้องนั่นก็คือกันครับ เราบอกคิดหยังเราไปเบิ่งทายอีหลามาตลอดทายอีหลาตลอดจนแก่ว่าซุมื้อเนี่ยเราก็มีคนติดตามหลายคือกันแล้วเขาเราก็มีคนติดตามไปเบิ่งไปหยังเฮาบ่ต้องย้านครับพี่น้องอย่าไปคิดจังซั่นจังซี่เฮาคิดว่ามื้อเฮ็ดจังใดเฮาสิได้เงินจังซี่ดีกว่าครับพี่น้องนี่คือ เอฟ ซี ที่ เห็นว่าเฮ็ดดีต่ออีหลาก็สิได้ไปติดตามเนาะครับพี่น้องจังใดก็อย่าลืมครับมาติดตามช่องแท็กซี่หลงทาง Channel หรือช่องแท็กซี่หลงทาง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งนำเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็บ่ต้องเว้าหยังหลายครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลาอุ๋งอิ๋งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ